พุทธสมาคม นครราชสีมา เผยแผ่ธรรมะ สร้างเสริมพัฒนา ศาสนิกชน ศีลธรรม นำสันติสุข ปลดเรื่องทุกข์สร้างสุขเปี่ยมล้น พุทธศาสนา นำพาให้หลุดพ้น สาธุชนละชั่วประพฤติดี
พุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ ตั้งอยู่ด้านหลังหอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ในบริเวณวัดสุทธจินดาวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ดำเนินงานโดยคณะทำงานจิตอาสา ซึ่งมีพันเอกนเรศ พิลาวัลย์เป็นนายกพุทธสมาคม โดยมีแนวทางการทำงาน วิสัยทัศน์ พัฒนาจิต สร้างชีวิตมีคุณค่า ศาสนาชี้นำ สู่สังคมคุณภาพคุณธรรม คำขวัญ จิตผ่องใส น้ำใจเผื่อแผ่ เผยแพร่ธรรม ละชั่วประพฤติดี มีวัฒนธรรม 30 นาทีต่อไปนี้ ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังรายการ ธรรมะจากพระโอษฐ์ เสียงธรรมจากพุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร.นครราชสีมา ระบบ FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ สามารถรับฟังผ่านระบบออนไลน์ โดยเพจ Facebook วิทยุมจร.นครราชสีมา และอีกช่องทางหนึ่งคือทาง YouTube ช่องพุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา
ปาณาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี กาเมมุสาสุราเม
สวัสดีครับ ผมชนันชัยธงธรรมรัตน์อุปนายกพุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา วันนี้จะได้มาสนทนาธรรม เรื่อง บทบาทของพุทธสมาคมกับการปกปักพระพุทธศาสนาเนื่องด้วยเมื่อวันที่ 4 ถึง 5 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา พุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับพุทธสมาคมทั้ง 32 อำเภอ ได้จัดเสวนาทางวิชาการเรื่องบทบาทของพระพุทธศาสนาพุทธสมาคมกับการปกปักพระพุทธศาสนา ได้จัดประชุมที่เขาใหญ่ภูฟ้าสามรีสอร์ทอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา โดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนาจำนวน 70 คน ในเรื่องการปกปักรักษาพระพุทธศาสนานั้นเป็นบทบาทหนึ่งของพุทธสมาคมจังหวัดและอำเภอ ในวันที่ 4 นั้น คณะเสวนาซึ่งประกอบด้วย ดร.เจ้าคณะตำบลคลองม่วง คือพระครูภัทรจิตตาภรณ์ ดร.เจ้าคณะตำบลคลองม่วง เขต 2 เจ้าอาวาสวัดสวาย อำเภอปากช่อง ดร.สมศักดิ์ สนพเนา หัวหน้าฝ่ายธรรมศึกษาพุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา นายบุญฤทธิ์ปันกิ่ง นายกพุทธสมาคมอำเภอวังน้ำเขียว นายวิชาญหนันเมา นายกพุทธสมาคมอำเภอเมืองนครราชสีมา นายมนูญเสนาสังกรรมการปริยัติธรรม สมาคมแห่งประเทศไทย สาขาจังหวัดนครราชสีมา ดำเนินการเสวนาโดยนายชนันชัยธงธรรมรัตน์อุปนายกพุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมาคือตัวผมเอง ทำไมมีคำถามว่าทำไมต้องปกปักรักษาพระพุทธศาสนา เหตุที่ต้องปกปักรักษาพระพุทธศาสนา มันมีภัยเกิดขึ้น ทั้งภายในและภายนอก ภัยภายในอันเกิดจากพุทธบริษัท พุทธบริษัทซึ่งประกอบด้วยพระภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา แล้วก็องค์กรทางพระพุทธศาสนาองค์กรภาครัฐ พระสงฆ์บางส่วนที่ไม่ตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมวินัย ไม่ศึกษาพระธรรมวินัยให้เข้าใจถ่องแท้ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยหรือประพฤตินอกรีต แสวงหาลาภผลลาภยศสรรเสริญในทางที่ผิดจากทำนองคลองธรรมเช่น ดูหมอต่อชะตา สักยันต์ลงหน้าท้อง สำแดงอภินิหาร หรือบางรูปเสพเมถุนเป็นต้น นำมาซึ่งความเสื่อมศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ดังที่เป็นข่าวในสื่อ ทั้งหลาย ในสื่อมวลชนต่างๆ ทั้งในทางวิทยุโทรทัศน์ ทางหนังสือพิมพ์ โซเชียลมีเดีย เช่น Facebook แอปพลิเคชัน LINE เป็นต้น 2. พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ไม่ใส่ใจศึกษาพระธรรมคำสอน ไม่นำหลักศีลธรรมไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน พุทธศาสนิกส่วนหนึ่ง ประพฤติผิดศีลธรรม เกิดความประมาทขาดความรู้ความเข้าใจ ในการปก ป้องตนเอง จากมิจฉาชีพที่แอบแฝงมาในรูปการแอบอ้าง ทางพระพุทธศาสนา 3. พุทธศาสนิกบางส่วนหรือกรรมการวัด ตลอดทั้งผู้ใกล้ชิด แสวงหาผลประโยชน์จากวัด ไปเป็นของตนเอง ไม่สนใจคำสอนทางพระพุทธศาสนา อยู่อย่างประมาท หลับไหลไม่ตื่นตัว แม้จะมีภัยมาถึงตัว องค์กรปกครองสงฆ์ ได้แก่วัดหรือ สำนักสงฆ์บางแห่ง ดูแลหรือให้ความรู้ด้านพระธรรมวินัย กับพระสงฆ์ไม่เพียงพอแก่การครองสมณเพศทำให้ย่อหย่อนหรือทำผิดวินัยนำมาซึ่งความเสื่อมศรัทธา ต่อตัวพระสงฆ์เอง องค์กรปกครอง สงฆ์ระดับตำบลระดับอำเภอได้แก่พระอุปัชฌาย์ ที่ให้การบรรพชาหรืออุปสมบทแก่เยาวชนและประชาชน ส่วนใหญ่ขาดการกลั่นกรองขาดข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงก่อนจะทำการบรรพชาหรืออุปสมบท ให้ จึงมีนักโทษหนีคดีหรือเคยกระทำผิดพระธรรมวินัยมาแล้วเข้ามาบรรพชาอุปสมบท เมื่อเข้าสู่สมณเพศแล้วก็สร้างปัญหาให้แก่วงการสงฆ์มากมายเช่น ไม่ศึกษาพระธรรมวินัยไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย เป็นผู้ว่ายากสอนยากเป็นต้น องค์กรปกครองสงฆ์ระดับสูงได้แก่ มหาเถรสมาคม สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สำนักพระพุทธศาสนาจังหวัด ไม่ให้การปก ปักคุ้มครองพระ สงฆ์และพุทธศาสนิกชนในระดับที่น่าพึงพอใจ โดยทำตัวนิ่งเฉยเช่น กรณีผู้ก่อการร้ายมุสลิมหัวรุนแรงใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ข่มขู่ชาวพุทธและพระสงฆ์ โดยการขับไล่ออกจากที่อยู่อาศัยหรือขับไล่ออกจากวัด พุทธบริษัท หรือพระสงฆ์ ถูกทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตองค์กรปกครองดังกล่าวก็วางเฉยเป็นต้น 7. รัฐบาล สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด ไม่ให้ความสนใจต่อปัญหาเกิดขึ้นกับชาวไทยพุทธ และพระสงฆ์ ใน3จังหวัด ชายแดนภาคใต้ รัฐบาลไทย 8 รัฐบาลไทย รัฐสภาไทย ออกกฎหมายคุ้มครองและส่งเสริมศาสนาอิสลาม3ฉบับ ได้แก่พรบส่งเสริมกิจการฮัจญ์พ.ศ. 2524 สมัยพลเอกเปรมติณสุรานนท์ พรบการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม พ.ศ. 2540 สมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธ พรบส่งเสริมกิจการฮัจญ์แก้ไขเพิ่มเติม ปี 2559 สมัยพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชา โดยเฉพาะพรบส่งเสริมกิจการฮัจญ์แก้ไขเพิ่มเติมปี 2559 พรบทั้ง3ฉบับเป็นพรบศาสนาแต่ซ่อนการเมืองไว้อย่างแนบเนียน และละเมิดชาวไทยพุทธอย่างรุนแรง เอาเปรียบคนไทยและเป็นภัยต่อ ความมั่นคงของประเทศ การนำเอาบุคคลเหล่านี้เช่น รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงคมนาคม ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศ ผู้แทนกระทรวงสาธารณสุข ผู้แทนกรมการศาสนา ผู้แทนกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ผู้แทนสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ผู้แทนสำนักงาน สภาความมั่นคงแห่งชาติ ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้แทนศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้แทนคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย มาคอยอำนวยความสะดวกแก่ชาวมุสลิม ที่ไปแสวงบุญ หากใครละเลยไม่ปฏิบัติตามกำหนดโทษไว้ต้องติดคุก 5 ปี นี่คือพรบศาสนาหรืออะไร นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิ มีจำนวนไม่น้อยกว่า4ท่าน และทั้ง4ท่าน จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในศาสนาอิสลามเป็นอย่างดี มีความรู้และมีประสบการณ์เกี่ยวกับกิจการฮัจญ์ ให้อธิบดีกรมการปกครองซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ เป็นเลขาธิการ โดยตำแหน่งมีหน้าที่ในการอำนวยความสะดวก นำพาชาวมุสลิม ไปแสวงบุญที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ในมาตรา 5 ถ้าบุคคลใดฝ่าฝืนไม่บริการนำพาบุคคลเหล่านั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งปรับทั้งจำในขณะเดียวกับรัฐบาลไทย รัฐสภาไทยไม่เคยสนใจและใส่ใจที่จะออกกฎหมายคุ้มครอง และส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เท่าเทียม กับศาสนาอิสลามแต่อย่างใด 9. คณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานลดคาบวิชาพระพุทธศาสนาจากเดิม 24 คาบต่อสัปดาห์เหลือไม่ถึง 20 คาบต่อสัปดาห์ ย้ายวิชาภูมิศาสตร์ไปรวมกับ สารวิทยาศาสตร์ นักศึกษามุสลิมที่เข้าศึกษาตามมหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศไทย จะได้รับสิทธิพิเศษ สามารถเรียกร้องสิทธิต่างๆได้มากมายเช่นห้องละหมาดเป็นต้น มหาวิทยาลัยก็ต้องจัดหาให้ ภัย ภายในจาก9ประการนี้ ที่ประชุมก็ได้มีมติเห็นร่วมกันดังที่กล่าวมาแล้วนะครับภัยที่เกิดจากภายนอก หรือภัยจากศาสนาอื่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เช่น การขับไล่ชาวพุทธออกจากที่อยู่ ที่ทำกิน ไล่พระสงฆ์ออกจากวัดข่มขู่เข็นฆ่าชาวพุทธและพระสงฆ์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันล้วนเกิดจากผู้ก่อการร้ายหัวรุนแรงที่นับถือศาสนาอิสลาม ทั้งสิ้น 2. พรบอิสลามทั้ง3ฉบับทำให้ชาวไทยที่นับถือ ศาสนาพุทธเสียเปรียบเพราะมีกฎหมายคุ้มครองเช่นกฎหมายส่งเสริม กิจการฮัจญ์แก้ไขเพิ่มเติมปี 2559 สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การเดินทางไปแสวงบุญ ข้าราชการไทยมีหน้าที่ในการอำนวยความสะดวก และนำพาชาวมุสลิมไปแสวงบุญที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย ในมาตรา 5 ถ้าบุคคลใดฝ่าฝืนไม่บริการนำพาบุคคลเหล่านั้น ให้ระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี และปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งปรับทั้งจำ 3. อิสลามมีสิทธิพิเศษในประเทศมากมายยกตัวอย่างเช่น มีมัสยิดเกือบ 4,000 แห่งกระจายอยู่ทั่วประเทศทุกภูมิภาคของประเทศไทย ประเทศไทยมี 77 จังหวัด มีกรรมการอิสลามประจำจังหวัด 40 จังหวัด นั่นหมายถึงต้องมีการจัดสรรงบประมาณ ไปให้ทั้งสิ้น 40 จังหวัดนั้น เพิ่มเติมด้วย เพิ่มเติมด้วยเจ้าหน้าที่ของอิสลามรับเงินเดือนจากภาครัฐร่วม 40,000 คน จุฬาราชมนตรีถือว่าเป็นข้าราชการพลเรือนระดับ 9 ส่วนกรรมการกลางอิสลามเป็นข้าราชการพลเรือนระดับ 7 ศาสนานี้ไม่มีนักบวชแต่ได้รับสิทธิพิเศษเยี่ยมนักบวชและสามารถเล่นการเมืองได้เยี่ยงบุคคลทั่วไปในขณะที่ดำรงตำแหน่งทางศาสนา 3.1 มีโรงเรียนสอนศาสนาเป็นหมื่นแห่งและค่าใช้จ่ายในการเรียนการสอนรัฐบาลเป็นผู้สนับสนุน เมื่อจบมัธยมตอนปลายมีสิทธิพิเศษได้รับการจัดสรรเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยทั้ง 9 แห่ง ทั่วประเทศ และมีการสำรองตำแหน่งข้าราชการไว้ล่วงหน้าสำหรับบางตำแหน่ง นอกจากนั้นยังมีทุนของสอบต.ให้เข้าเรียนในสถาบันการศึกษาของเอกชนอีกพันทุน 3.3 มีกองทุนอิสลามธกส.ไว้สำหรับผู้ทำการเกษตรอีกเป็นพันล้านบาทและมีกองทุนยิบย่อย ปะปลายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้มากมาย 3.4 มีธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย เป็นรัฐวิสาหกิจรัฐบาลถือหุ้น 99.7% นั่นหมายถึงเงินงบประมาณแผ่นดินที่เป็นของคนไทยทุกศาสนาโดยเฉพาะชาวไทยพุทธ ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อสนองศรัทธาตามหลักศาสนาอิสลาม 3.5 มีสถานีวิทยุโทรทัศน์มุสลิมออกอากาศตลอด 24 ชั่วโมงในขณะที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษาพระธรรมศึกษาธรรมะของชาวพุทธโดนตัดสัญญาณบางแห่ง 3.6 สถานีวิทยุมุสลิมหลายสิบสถานียังสามารถจัดรายการได้ตามปกติ ส่วนสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาธรรมะของชาวพุทธ โดนตัดสัญญาณเป็นจำนวนมาก 3.7 มีวารสารหนังสือพิมพ์และจุลสารเกี่ยวกับอิสลามและมุสลิมออกเป็นรายปีรายเดือนราย 2 เดือน 3 เดือนรายปัก และออกในวาระต่างๆส่วนของชาวพุทธ แทบหาไม่ได้เพราะอ้างเรื่องความอ่อนไหวทางการเมือง 3.8 มีหนังสือเกี่ยวกับอิสลามตีพิมพ์และเผยแพร่จากสำนักต่างๆมากมายส่วนหนึ่งเป็นหนังสือที่แปลมาจากภาษาต่างประเทศ เช่นภาษาอาหรับและภาษาอังกฤษมีการแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทยมากกว่า 5 ชิ้น เป็นการพิมพ์และเผยแพร่อัลกุรอานนครมาดีอะ ประเทศซาอุอาระเบีย ล่าสุด ประเทศซาอุอาระเบียมอบคัมภีร์ 50,000 เล่มให้แก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเพื่อนำไปแจกจ่ายให้ประชาชนคนไทยได้ศึกษาคัมภีร์กุรอาน 3.9 มีการจัดประชุมสัมมนาอภิปรายบรรยายเกี่ยวกับศาสนาอิสลามอย่างอิสระเสรีและเปิดเผยตามมัสยิดโรงเรียนสมาคมมูลนิธิ และศูนย์กลางต่างๆทั่วประเทศแต่การจัดสัมมนาของชาวพุทธกลับโดนกีดกันต่างๆนานา 3.10 มีกฎหมายพระราชบัญญัติเกี่ยวกับบริหารองค์การศาสนาอิสลามที่สร้างให้จุฬาราชมนตรีมีอำนาจ เหนือส่วนราชการอื่นๆทุกส่วน และพระราชบัญญัติเกี่ยวกับกิจการฮัจญ์ที่กำหนดให้ข้าราชการทุกกระทรวงต้องอำนวยความสะดวกภายใต้ค่าใช้จ่ายของแผ่นดินไทยทั้งหมดคือภาษีของประชาชนทั้งชาติ 3.11 มีการก่อสร้างมัสยิดที่เขายายเที่ยงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา โดยก่อสร้างในเขตป่าสงวนแห่งชาติ และในการเลือกตั้งนายกอบต.ที่ผ่านมา มีคนมุสลิมมาจากที่ใดไม่ทราบ เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ต่ำกว่า50%จนได้นายกอบต.ที่เป็นคนมุสลิมที่ตำบลหนองสาลาย อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพุทธศาสนิก ต้องมีส่วนร่วม ในการปกปักรักษาพระพุทธศาสนาในสถานการณ์ ปัจจุบันอย่างไรนะครับอันนี้ก็ เป็นพวกเราชาวพุทธที่เป็นพุทธศาสนิกจะมีส่วนปกปัก ในการรักษาพระพุทธศาสนา ในสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างไร เมื่อติที่ประชุมสัมมนามีข้อเสนอแนะในการปกปัก รักษาพระพุทธศาสนา จากภัยภายในที่ได้กล่าวมาแล้ว9ประการเสนอดังนี้นะครับ 1. องค์กรปกครองสงฆ์ควรให้การสนับสนุน ส่งเสริมพระสงฆ์ ในสังฆาวาส ให้เข้าใจหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธศาสนาอย่างถ่องแท้ และปฏิบัติตามพระธรรมวินัยจนเป็นที่เลื่อมใสของอุบาสกอุบาสิกา หากประพฤติผิดพระธรรมวินัยแสวงหาลาภยศในทางที่ผิด จากทำนองของธรรมเช่นดูหมอต่อชะตาลงยันต์สำแดงอภินิหารหรือเสพเมถุน ผู้ปกครอง สงฆ์ไม่ควรละเลยนิ่งเฉยควรตักเตือนและลงโทษทางวินัย ตามสมควรแก่เหตุ 2. วัดที่เป็นองค์กรสงฆ์ควร สั่งสอนเผยแผ่พระธรรมคำสอน ของพระพุทธศาสนาแก่ศาสนิกชน ให้มาสนใจศึกษาพระธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาและนำหลักศีลธรรม สู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวันให้รู้เท่าทันเพื่อเป็นเกราะคุ้มกันภัยต่างๆในการปกป้อง ตนเองจากมิจฉาชีพ ที่แอบแฝงมาในรูปการแอบอ้างทางพระพุทธศาสนา โดยองค์กรสงฆ์ร่วมกับพุทธสมาคมจังหวัดและพุทธสมาคมอำเภอร่วมกันดำเนินงานในเรื่องดังกล่าว 3. องค์กร ทางพระพุทธศาสนาควรสร้างจิตสำนึกให้ศาสนิกชนที่เป็นกรรมการวัดให้ตระหนักในตนเองในการปฏิบัติหน้าที่ ในการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธบริษัท 4. องค์กรปกครองสงฆ์ในระดับตำบลหรือระดับอำเภอ ควรแสวงหาข้อมูลหรือข้อเท็จจริงแล้วนำมากลั่นกรอง ก่อนบรรพชาหรืออุปสมบทให้แก่เยาวชนหรือประชาชน 5. องค์กรปกครองสงฆ์ระดับสูงได้แก่มหาเถรสมาคม สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดควรให้การปกป้องคุ้มครอง พระสงฆ์และชาวพุทธให้มากกว่านี้อย่าทำตัวนิ่งเฉยอีกต่อไป ยกตัวอย่างเช่นผู้ก่อการร้ายมุสลิมหัวรุนแรงข่มขู่ชาวพุทธและพระสงฆ์โดยการไล่ออกจากที่อยู่อาศัยหรือไล่ออกจากวัด องค์กรปกครองดังกล่าวต้องให้การปกป้องคุ้มครองพระสงฆ์และคนไทยพุทธอย่างเข้มแข็ง 6. รัฐบาลไทยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดต้องให้ความสนใจต่อปัญหาที่เกิดขึ้นกับชาวไทยพุทธและพระสงฆ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้มากกว่านี้ 7. รัฐบาลไทยรัฐสภาไทยควรออกกฎหมายคุ้มครองและส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เท่าเทียมกับศาสนาอิสลามทั้ง3ฉบับ หรือยกเลิกงดใช้พรบศาสนาอิสลามทั้ง3ฉบับไปเลย 8. คณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานต้องนำวิชาพระพุทธศาสนาวิชาศีลธรรมและหน้าที่พลเมืองตลอดทั้งให้มีการสอนวิชาประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ กลับคืนมา 9. องค์กรปกครองคณะสงฆ์ระดับประเทศระดับภาคและระดับจังหวัด ควรมีที่ปรึกษาทางกฎหมายเพื่อให้คำแนะนำพระสงฆ์ในคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมติที่ประชุมสัมมนา มีข้อเสนอแนะในการปกปักรักษาพระพุทธศาสนา จากภายนอกดังนี้ 1. ชาวไทยพุทธต้องรวมตัวเรียกร้องให้รัฐบาลไทยและรัฐสภาไทยออกกฎหมายคุ้มครองพระพุทธศาสนาให้มีสิทธิเท่าเทียม กับกฎหมายที่รัฐบาลหรือรัฐสภาออกกฎหมายคุ้มครองและส่งเสริมศาสนาอิสลาม หรือยกเลิกกฎหมายคุ้มครองส่งเสริมศาสนาอิสลามทั้ง3ฉบับ 2. ชาวไทยพุทธต้องรวมตัวเรียกร้องให้รัฐบาลไทยและรัฐสภาไทยกำหนดให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย ไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญ 3. รัฐบาลไทยต้องยกเลิกสิทธิพิเศษต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วในข้อ 3 คือข้อ 3 3.1 ถึง 3.4 และ ข้อ 3.10 ถึง 3.11 ภัยที่เกิดจากภายนอก หรือภัยที่เกิดจาก ศาสนาอื่น 4. ชาวไทยพุทธต้องรวมตัวกันประกาศให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำหมู่บ้านประจำ อำเภอประจำตำบลประจำจังหวัดให้ครอบคลุมทุกจังหวัดอาจมีข้อจำกัดใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ 4. รัฐบาลต้องจัดให้มีสถานีวิทยุโทรทัศน์ ทางพระพุทธศาสนา ออกอากาศตลอด 24 ชั่วโมงโดยเน้นการเผยแพร่พระธรรมคำสอน ทางพุทธศาสนาที่ถูกต้องเป็นหลัก 5. รัฐบาลต้องส่งเสริมให้มีรายการธรรมะออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์และสถานีวิทยุกระจายเสียง 6. รัฐบาลต้องส่งเสริมให้มีการศึกษาศาสนาเปรียบเทียบเพื่อให้ชาวไทยพุทธเห็นข้อแตกต่าง 7. รัฐบาลต้องส่งเสริมให้มีการประชุมสัมมนาอภิปรายบรรยายเกี่ยวกับศาสนาในประเทศและนอกประเทศ อย่างเสรี เป็นต้น ครับผมได้ เรียนพี่น้องที่เคารพ เรื่อง พุทธสมาคม จังหวัดนครราชสีมาร่วมกับพุทธสมาคม อำเภอทุกอำเภอในจังหวัดนครราชสีมาได้จัดประชุมสัมมนาเมื่อวันที่ 4 ถึง 5 กุมภาพันธ์ 2565 เรื่องการปกปักรักษาหรือเสวนาทางวิชาการเรื่องปกปักรักษาพระพุทธศาสนาในสถานการณ์ปัจจุบันโดยมีเหตุผลที่ต้องปกปักรักษาพุทธศาสนาก็คือว่ามันมีภัยจากทั้งภายในและภายนอก ภายในก็ได้เกิดจาก พุทธบริษัทของเราและองค์กร สงฆ์องค์กร คณะสงฆ์ต่างๆตั้งแต่ระดับวัดจนถึงระดับชาติแล้วก็เกี่ยวกับรัฐบาลไทยรัฐสภาไทยก็มีปัญหา เพราะไปออกกฎหมายคุ้มครองศาสนาอื่น ซึ่งในขณะเดียวกันศาสนาพุทธ ไม่ได้ออกกฎหมายคุ้มครองแต่ประการใด นี่ก็โดยสรุปก็คือภัยจากภายในภัยจากภายนอกก็เกิดจากศาสนาอื่นโดยเฉพาะเกิดตั้งแต่ปี 2547 เรื่อยๆมาหรืออาจก่อนนั้น ซึ่ง ปรากฏว่า อย่างเช่นการออกกฎหมายคุ้มครองศาสนาอิสลามก็มีตั้งแต่พ.ศ. 2524 2540 แล้วก็ที่รุนแรงก็คือพ.ศ. 2559 สมัยท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งท่านปฏิวัติใหม่ๆตอนนั้นท่านก็ออกกฎหมาย แก้กฎหมายเพิ่มเติมจากให้มี เอา ศาสนามุสลิมจากกรมศาสนามาอยู่กับ กรมการปกครองเป็นต้น นะครับแล้วก็ รัฐบาลก็ให้สิทธิพิเศษต่างๆ ของมุสลิมมากมายซึ่งคนไทยเราก็ ถ้าได้รู้ข้อเท็จจริงเราก็คงจะรับไม่ได้แต่เราก็ ไม่รู้จริงๆว่าไม่รู้ว่าภัยมันเกิด จากภายนอกนานาประการดังที่ผมได้กล่าว มานั้น ก็พอจะเป็นอนุสนธิให้ พี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย ได้ตื่นรู้ตื่นขึ้นมา เปิดหูเปิดตา เปิด วิสัยทัศน์เปิด การพูดจาปราศัยแล้วก็มาปกปักรักษา ภัยที่เกิดจากพุทธศาสนาทั้งภายในและภายนอก ประเทศไทยหรือพุทธศาสนาก็จะดำรงคงอยู่ กับประเทศไทยสืบไป ครับผมใช้เวลามาพอสมควรก็ต้องขอจบรายการและขอขอบคุณ ท่านทั้งหลายที่ได้รับฟัง แล้วก็ขอบคุณทางหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงมจรและก็คณะกรรมการพุทธสมาคม ที่ได้ให้โอกาสผมได้มา เสวนาหรือไม่ให้ความรู้เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวทางศาสนาพุทธและศาสนาอื่นที่เป็นภัยต่อพุทธศาสนาก็ขอขอบคุณ สวัสดีครับ